สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง พังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะพาสามสาวของเรานะคะ ออกเดินเล่นนะคะ เป็นเพื่อนแม่น้ำหวานนะคะ อาเจียงไงกูดองเลยเจียงจะปาติจิบนะ ฮะ
ไอ้เฟิร์มูไอ้เด้
สำนวนเจียงกลวงเลยเนาะ ดูความน่ารักของทั้งสามสาวนะคะ แม่น้ำหวาน แม่อาลี แล้วก็แม่แสงดาวนะคะ วันนี้เราจะพาสามสาวออกเดินเล่น นะคะ แก้เครียดบ้างนะคะ เราผูกเขาไว้ นานแล้วค่ะ พาเขาเดินเล่นบ้าง ให้ป่ายจี้มาหวยหนักก็พอแล้ววะอันน่ะพอจี้แล้วก็ป่วย จี้มาหวยหนักก็พอแล้ววะให้ไป หมอใจยิบจี้มาหวยหนักก็พอแล้ววะเจียงแน่ก็เบื่อนะแก
มา
จี้ทางแน่ก็เบื่อเนาะไหมเนี่ยจี้ทางลาดย่างละ ตัวไอ้แกกระลองนะ จี้ทางแน่บอกตัวไอ้แกกระลองนะ เออใจจี้
มุนย่องวะ เอาลงวะ ไปข้างล่าง เฮ้มา
มองเฮ้ยจี้จูอ่ะปอเจี๊ยบจี้วะ ดู ก็กลูเจียงก็ จีลบไอ้วะ
ตามพวกท่านไหมเฮ้ยก็ยุ่งแน่วะก็ยุ่งแน่วะพี่ แม่จะโดนมาโทรศัพท์ดึงไปก่อนตามเกียงไหม
ไอ้เจียบอกเออดิหัว
มุดนักเกียงเกียงมันมุดแน่
ลองไอ้เจียงจุ่ม
แดงเลยพอไหม หัวจู
เดินกันมาตามก้นกันสามตัวเลยนะคะ แม่น้ำหวานของเรานำหน้านะคะเอาแสงดาวไปข้างหน้าแล้วนะคะ ไม่กล้วยหายไอ้เนื้อนะกระทะไหม
แม่มึงแม่เลย แม่ไอ้
คุยใกล้กันตา
เอา มาเริ่มแม่เลย แม่ไม่ละ เออ มีอะไร วัด
เหมือนช้างป่าเลยค่ะ วันนี้แม่น้ำหวานของเราช้างท้องมีเพื่อน วิ่งเดินเล่นตะมีเพื่อนเดินเล่นด้วยนะคะวันนี้สองเชือกค่ะมีแม่แสงดาวแม่อาลีนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ พอช้างได้เดินมาชมธรรมชาติก็มีความสุขนะคะ อยู่กับที่มากก็เขาเครียดนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่พัทยาค่ะ มาจะ ละหายนังว่าไม่ละมายีไปไอ้เด้อ พอมันถูต้นไม้มันจะเป็นไรถ่าย แม่อาลีเดินตามก้นแม่น้ำหวานแล้วนะคะ เอาแม่แสงดาววิ่งแล้วนะคะแม่แสงดาววิ่งไปหาแม่อาลีแล้วนะคะ ดูแม่อาลีของเรา เล่นใหญ่นะคะพูดมาในอาไทยบอกเพอไปกล้ำเลยแล้วนะโมกล่ะละไว้ แม่อาลีดีใจใหญ่เลยนะ ที่ได้ออกมาจาก ที่นอน ให้ภาพมันบรรยายก็แล้วกันนะคะ ว่าสามสาวของเรามีความสุขขนาดไหนที่ได้มาเจอกัน แล้วก็ได้เดินออกกำลังกายด้วยกันนะคะ แม่น้ำหวานของเราก็ดีใจใหญ่เลยค่ะ ร้องที่ได้มีเพื่อนมาเดินร่วมออกกำลังกายนะคะ อันกว่า เนนาเสียบเพื่อเที่ยงคือ เพื่อมาเมยก่อน แต่ยิ่งว่าในแก่และจ่าก็เห็นสิจ้ะ ไอ้จีได้กำลังบ่ ฮะ แม่แสงดาวทำอะไรแม่น้ำหวานค่ะ เดินตามก้นกันมาแล้วนะคะ ให้มันกินอาณาจาจี อาเจียงมองไอ้เจ้าบ่ แม่อาลีตามก้นแม่แสงดาวมาแล้วนะคะ
ไม่ได้กว้างตื้อที่น้องโค
อีหวาน
ไม่ใช่ รอบไปตอนเราการละมันนึง
ตู้ไว้หรอ จดจำไอ้ยวงที่เอาไปกิน
โอ้ย
ช่วยกันเถอะ แม่อาลีวิ่งแล้วนะคะ ตัดนี่มอง มองตัดนี่มอง มองตัดนี่มอง ควานคนเดียวเลี้ยงช้าง3เชือกนะคะ จะมีลูกชายมาช่วยก็เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็เลิกเรียนเขาก็มาช่วยพาช้างเดินออกกำลังกายค่ะ ดิมาไหนบอ ดิมาไหนบอ
น้อย
แล้วเอดะบนาจุนชาย
ฮะ
ดะบนาจุนชาย เอดะบนาจุนชาย
อ๋อร้านใจพอ น้อย ไทยเนี่ยทำนี่ บนมาเลย rồi raเลย rồi.
เป็นภาพที่ประทับใจมากเลยค่ะ ช้างสามเชือกมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ เขาร้องเขาเล่นกันนะคะ คุยกัน เจี๊ยวจ้าวเลยค่ะ แม่อารีอา รักแม่น้ำหวานแล้วนะคะ
โอ้ย โอ้ยวันโอ้ย โอ้ย โอ้ย ดูแล้วตัว ตัว โอ้ยตัว ตัวไอ้
รถได้จูนุไหม แม่แสงดาวของเราเอาใหญ่เลยนะคะ นานๆจะได้ออกมาจาก ที่ หลับที่นอนนะคะ คงจะเครียด
รถไหมเนี่ยน้ำรถตรงนี้ น้ำที่รถอะ น้ำ
น้ำไหน ช้างมันจะตื่นไหมอ่ะ อันนี้ซอยอ่อนเทนะไป
เขาถามว่าให้เขาฉีดใช่ไหม เออฉีดเลย
ฉีดค่ะว่าฉีด ก็ดูคลิปของเราจบแล้วก็ฝากแม่แม่ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครอบครัว พังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1กำลังใจของเรานะคะ ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ยอดซับเรายังน้อยอยู่เลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ พอได้ค่าขนมค่าอาหารช้างนะคะ ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ช่องพังแสงดาวแฟมิลี่ค่ะ สุขของสามสาวนะคะ ตัวอ้วนกลม สามเชือกของเรานะคะ คุณแม่น้ำหวานของเราก็ท้อง
ยาวเลย เอาพอใส่แก้วพอ
อ๋อจะทำรถเขาไม่พัง ดาวไปแล้ว ทั้งสามเชือกนี้จะรักกันมากเลยนะคะ แม่อารีรักแม่น้ำหวานแล้วนะคะ แม่แสงดาวก็รักน้องน้ำหวานแล้วนะคะ ขอบคุณยังไงก็ขอบคุณแม่แม่ FC ที่รับชมคลิปของพวกเราจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ